โอเคนะครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่ในโหมด สี่ วี สี่ เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garenafreefire เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มานะครับวันนี้นะครับเราก็มาครบตีเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับมันก็เป็นชุดแรนะครับผมมาพร้อมกับ Hyperbook สีฟ้านะครับผมชุดนี้นะครับก็ซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับผมหมัดนี้ก็เป็นหมัดแรเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ครับ เราดีครับ อ้อมอ้อมอ้อมทำไมครับเนี่ย เราต้อง เราต้องเล่นระยะแบบนี้นะครับเริ่มเกมมา อยู่ไหนครับเนี่ย เฮ้ย ไปไหนครับน้องชาย ลากหัวไม่เข้าโอ้โหขึ้นท้องฟ้าแทน ลากหัวเห็นฟ้า ใจเย็น โอ้โหเข้าสองเม็ด ลาวเลยครับ มันมีตัวเสริมเอ้ยเพื่อนก็อยู่ตรงนั้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม สวยเพื่อน มันต้องอย่างนี้สิครับเฮ้ย เอาเข้าหัวไปหนึ่งเม็ดแตกเลยครับ แตกหนึ่งสวยพี่สวย มาแล้วครับมาสู่รอบที่สองแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับมาดูกันนะครับผมว่า ผมจะชนะหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ยังฝึกมืออยู่นะครับยังไม่ตึงเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้นะครับ หวังว่าผมจะตึงขึ้นนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้นะครับนอนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับก็ขอกำลังใจนะครับคนละหนึ่งไลค์ด้วยกันนะครับผมตัวนี้นะครับ กดครั้งเดียวนะครับผมกดสองครั้งตีมือหักเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ เอาเฮ้ย อยู่ไหนครับเนี่ย เปิดก่อนเลยเปรียบเหรอ อ้าวเบอร์หนึ่งเป็นไรครับเนี่ย เอาเลยครับเอาดี ไม่เหมือนคนนั้นเขาเออเออนะ ถือปืนวิ่งมาเฮ้ย อ้าว ไม่น่าเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โห เอาดิ ซ้ำศพด้วยเหรอ อ้าว <laughs> วิ่งมาแล้วก็เป็นลมแดดล้มลังตึงเลย เอา เหลือตัวเดียว สามลุมหนึ่งไม่ชนะก็ ไปใส่ผ้าถุงแล้วกันนะครับ เออมันยืนเอออยู่นะ เฮ้ยชนะไปแล้วครับสองรอบรอบที่สามแล้ว ตอนนี้นะครับเป็นโหมดธรรมดาทั่วไป ไม่ใช่โหมดแรงนะครับ เคยเข้าโหมดแรงแล้วไม่เคยชนะสักเกม โหมดแรงตึงจัดนะครับเจอแต่แกนมาสเตอร์ ถ้าเราฝึกมือใหม่เข้า เล่นสู้กับแกนนะครับไม่ไหวนะครับ บางทีก็ไม่ใช่แกนนะครับมันจะเป็นแบบสคริปต์เขานะครับถ้าเล่นในคอมนะครับ อ๋อ โอ้ย เอา โอ้โหคนลั่น สามไม้สามไม้ อืม คิดจะยิงหัวพี่อ่ะ คิดจะยิงหัวพี่มันไม่ง่ายขนาดนั้นเลยครับน้อง เดี๋ยว อ้าว สวยเพื่อนตั้งไอ้บอลแบบนี้แหละ เอ้าลาวด้วยเหรอ อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อมันนั่งอยู่ตรงนี้ เอ้ย นี่ขอซ้ำศพเขาหาหลบเก่ง หลบเข้าไปอยู่ในกล้อง อ่า ใต้ตู้คอนเทนเนอร์ เขาซื้อมาสองกระบอกซื้อทำไมครับเนี่ย ไม่เป็นไรเงินเยอะ เนี่ยชุดนี้ก็มีเอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งนะครับผมเติมไปหมดหมดเยอะนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ เป็นความภูมิใจที่ผมได้ชุดนี้มานะครับ สำหรับสายฟรีหรือว่าไม่สายเติม เติมก็เติมเล็กน้อยนะครับเติมไม่เยอะสะสมไปทีละน้อยค่อยสุ่มเอานะครับชุดไหนที่สำคัญหรือว่าชุดไหนที่ถูกใจนะครับแล้วก็สุ่มเอา เฮ้ย เข้ามาแบบนี้เดี๋ยวครับเพื่อน เอาดิ เฮ้ยหลังนั่งหลังแน่นอน เฮ้ยน้องสาวดูหลังให้หน่อย เอา โอ้โห นี่ดู รู รู ดูดูพี่ดูพี่ อ้าวนี่ดูพี่นี่ดูพี่ สวย อยู่ไหน เกมสุดท้ายแล้วออกมา อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนครับเนี่ย เอาไม่ออกมาอีก อยู่ข้างในเนี่ยเลย ไหนขอดูหน่อย โอ้วิ่งเข้าไปแบบนั้นเดี๋ยวก็ หัวแตกหรอกครับเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ยังไงเราก็ชนะแล้วสามดุมหนึ่งขนาดนี้ มาแล้วปีด เฮ้ย สวย โอเคนะครับผมชนะแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับผมตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับก็สวัสดีนะครับผม